สวัสดีครับ ขอยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องก่อนเกษียณ วันนี้ฮะผมก็จะมีแผนในสไตล์ Quick Counter นะ ที่มาด้วยระบบ 4-3-3 นะ ที่ทุกคนเห็นอาจจะธรรมดานะ แต่ว่าการจัดตัวนะ มันก็จะมีรูปแบบของมันอยู่แล้วก็วิธีการเข้าทำก็จะมีแท็กติกอีกต่างหากมากมายเลยนะ โอเคฮะ เพื่อไม่การเสียเวลาเราก็ไปดูกันเลยดีกว่า
คิดจะเติมเกมคิดถึงบริการเติมเกม CookieLand Shop ราคาถูกรวดเร็วปลอดภัย ถูกกว่าเติมเองสูงสุด 21%เติมได้ทั้ง iOS และ Android เติมสนุกเติมไม่สะดุดต้อง CookieLand Shop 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 ส่วนใครที่คิดกำลังเติมเกม eFootball ขอแนะนำบริการเติมเกม CookieLand Shop ลิงก์อยู่ใต้คลิปนี้ อย่าลืมไปอุดหนุนกันนะ
โอเคฮะ base team setting ที่เราจะใช้ก็จะเป็นของทีมที่อยู่ในเนเธอร์แลนด์นะ ก็จะเป็นทีมในตำนานนะ ถ้าใครเคยเล่น Winning สมัยเก่าๆเนี่ย ก็น่าจะรู้จักทีมนี้นะ นี่ฮะ ทีมนี้นะ นี่ ก็ใครเล่น Winning สมัยเก่าๆก็น่าจะรู้จักนะ โอเคฮะ เราก็มาเรียกแผน default formation หรือว่าค่าเริ่มต้นนะ มันก็จะออกมาเป็นแผน 4-3-3 แบบนี้ ส่วนโค้ชผมก็จะใช้ในสไตล์ Quick Counter นะ หรือว่าการโต้กลับเร็วนะ ในที่นี้มันก็มีหลายคนให้เรียกนะ ในส่วนตัวผมก็จะเรียกคนล่าสุดนะนั่นคือฮันซี่ฟลิกนะ นี่ก็สามารถเล่นสไตล์Quick Counter ได้ หรือว่าใครมีโค้ชคนอื่นก็สามารถใช้ได้เหมือนกันนะ นี่ฮะก็มาที่การสวนกลับเร็ว นี่ ถ้าใครยังไม่จัดก็ไปจัดเลยนะ แค่1,500ทองนะ เออ ก็ถือว่าเอาเรื่องเลยนะ ถ้าใครชอบนะ ในสไตล์ Quick Counter หรือว่า Position Game ก็แนะนำเลยนะ อ่ะ เราก็มาจัดทีมกันเลยดีกว่านะ ในส่วนผู้รักษาประตูผมก็จะใช้เป็นสไตล์ Defense Goalkeeper หรือว่าผู้รักษาประตูตัวรับนะ ในที่นี้ผมขอเรียกใช้เป็นตัวฟรีในกิจกรรมจุดโทษของภาคที่แล้วนั่นคือโอบักนะ นี่ ถ้าจะให้พูดจริงฮะโอบักร่างนี้นะ เหนียวกว่าปีเตอร์ชไมเคิลที่ผมมีอีกนะ เออ ถ้าใครเคยลองเล่นโอบักร่างนี้นะ รับรองว่าติดใจแน่นอนนะเซฟแต่ละทีเนี่ยลูกเหลือเชื่ออะไรพวกนี้รูปแบบนิ่งๆอะไรพวกนี้เซฟได้เกือบหมดนะ ถือว่าเอาเรื่องจัดเลยนะโอบักร่างนี้นะ ก็จะมาด้วยสไตล์ผู้รักษาประตูตัวรับนะ นี่ ในส่วนของคู่เซนเตอร์ฮะก็จะใช้เป็น off style ยืนคู่กับบิวอัพนะ ในที่นี้ผมก็จะใช้ off style นั่นคือกุนเด้ร่างล่าสุดเลยนะ ก็จะเป็นกุนเด้ร่างที่มากับแพ็คของโค้ชฮันซี่ฟลิกนะ แล้วก็จะยืนคู่กับบิวอัพผมก็ใช้เป็นเบนจามินปาวานะ ตัวโปรดผมเลยนะ ก็เบนจามินปาวานะ รูปเกมรับมันก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่แต่ว่ามันจะได้ความคล่องมานะเซนเตอร์เพราะว่าเป็นคนที่ตัวสูงแล้วก็คล่องมากนะ ถ้าจะไปใช้เวอร์จิลฟันไดถามว่าเกมรับดีไหมก็ดีนะ แต่ว่าเวลาโดนพวกตัวคล่องเล่นไปไม่เป็นนะ นี่ฮะคู่เซนเตอร์ผมก็จะใช้เป็นกุนเด้นะ off style นะยืนคู่กับเบนจามินปาวา นี่ ก็จะเป็นตัวปั้นเกมประมาณนี้นะ ในส่วนของคู่เซนเตอร์ ในส่วนของแบ็คทั้งสองข้าง แบ็คทั้งสองข้างจะไม่เหมือนกันนะ เริ่มจากข้างซ้ายก่อนแล้วกันนะ ข้างซ้ายผมก็จะใช้เป็นฟูลแบ็กตัวปิดสกอร์นะ ในที่นี้ผมใช้เป็นตัวแจกฟรีนั่นคือกูดิโอนะ กูดิโอร่างนี้ทุกคนก็ต้องได้นะ มันก็จะได้ในกิจกรรมที่ เปิดภาคใหม่ล่าสุดนะ ก็ทำกิจกรรมปุ๊บมันก็จะแจกทุกคนแล้วนะ ถ้าใครไม่ได้เนี่ยก็ไม่รู้เหมือนกันนะแต่มันก็ต้องได้ทุกคนแหละนะ ตัวนี้นะสำหรับกูดิโอก็จะเป็นสไตล์ฟูลแบ็กตัวปิดสกอร์ แล้วก็แบ็คขวาจะใช้เป็นฟูลแบ็กตัวรุกเลย นี่แบบนี้เลยนะ ฝั่งหนึ่งเป็นตัวปิดสกอร์ ฝั่งหนึ่งก็จะเป็นตัวรุกอ่ะในส่วนของ CM ตรงกลางทั้ง3คนนี้จะเป็น Box to Box นะ ในที่นี้ฮะ Box to Box ตัวกลางผมขอแนะนำให้เป็น Box to Box สายรับเลยนะ เนี่ยผมยกตัวอย่างเช่นลูก้าโมดริชร่างนี้นะ ลูก้าโมดริชร่างนี้ก็จะเป็นในสไตล์ Box to Box นะ แต่ว่าจะเน้นค่าพลังเกมรับนะเห็นไหม เนี่ยแล้วก็ได้ทั้งรับทั้งรุกนะ แต่ส่วนมากก็จะเล่นเกมรับเป็นส่วนใหญ่ นะ ตัวนี้ก็จะมีการตั้งค่าแท็กติกอยู่นะ ในส่วน CM ทั้งสองข้างอีก 2 ตัวที่เหลือก็จะเป็น Box to Box เลยก็เลือกเลยนะ ชอบสไตล์ไหนก็เอาได้เลยนะ ในส่วนตัวผมก็จะใช้เป็น คามาเวนก้า1คนนี้ก็เป็นสายรับนะ แล้วก็โอลิงกาด1คน นี่ โอลิงกาดนี่จะเป็นสายรุกเลยนะ เพราะว่าค่าพลังมันจะเน้นไปที่เกมรุกนั้นในส่วนเกมรับนี่มันก็เล่นได้ไหมก็ถามว่าเล่นได้นะ แต่ว่าไม่ค่อยดีเท่าไหร่ นะดังนั้นผมก็จะใช้เป็นคามาเวนก้าแล้วก็ โอลิงกาดเลยในส่วนของปีกซ้ายและปีกขวา จะใช้ไม่เหมือนกันนะ ในส่วนของปีกซ้ายผมใช้เป็นโรมมิ่งนะ ในที่นี้ผมก็จะใช้เป็นตัวแจกฟรีนะ ใช้ point eFootball แลกเอา นั่นคือ วินิซิอุสร่างนี้นะ ก็จะเป็นร่างโรมมิ่งหรือว่าปีกเคลื่อนที่อิสระนะ นี่มันก็จะหุบเข้าในหน่อย ในส่วนของ ปีกขวาจะใช้เป็นปีกมากมายผลงาน หรือว่าปีกโดยแท้เลยนั่นคือเอมเบโมนะ เอมเบโมร่างนี้ก็จะเป็นร่างปีกมากมายผลงานก็จะอยู่ที่ริมเส้นเป็นหลักนะ เอาไว้ cross บอลตัด cut back อะไรพวกเนี้ย เอมเบโมน่าจะถนัดกว่า วินิซิอุสนะ เอมเบโมร่างนี้ก็ใช้บอล5ดาวแลกมานะ นี่ประมาณนี้ ในส่วนของกองหน้าฮะ กองหน้าถ้าจะให้แนะนำจริงๆเลยนะ ถ้าเอาสไตล์ผมผมจะใช้เป็นTarget man หรือว่ากองหน้าตัวเป้านะ ในที่นี้ผมใช้เป็นกุสตาฟเนลสันนะ นี่กุสตาฟเนลสันก็จะมีส่วนสูงที่ดีหน่อย 197 นะ ก็จะเป็นกองหน้าตัวเป้า ก็ target man นั่นแหละนะ ก็จะเน้นที่ ลูกโหม่งเป็นหลักนะ นี่ฮะ แต่ว่าก็จะแลกมาด้วย speed ที่ไม่ค่อยโดดเด่นนะ แต่ว่า ในเมื่อมันอยู่ในสไตล์สวนกลับนะ ก็จะเก่งในเรื่องของลูกโหม่งนะ ลูกโหม่งลูก cut back อ่ะ กุสตาฟเนลสันเนี่ยกินเลยนะ หรือใครไม่ชอบtarget man ก็เอา goal poacher ก็ได้ แต่ว่าขอให้หา goal poacher ที่ ตัวสูงหน่อย ผมก็แนะนำร่างนี้เลยเออร์ลิงฮาแลนด์ร่างล่าสุดเลยนะนี่นะก็เปิดได้นะ เนี่ยค่ากำลังก็เอาเรื่องอยู่นะ แต่ว่าเป็นสไตล์ goal poacher นี่ก็มาด้วย stat 102 เลยทีเดียวนะถือว่าเอาเรื่องจัดนะ แต่ว่าในที่นี้แท็กติกผมนะ ผมใช้เป็น target man หรือว่ากองหน้าตัวเป้าผมใช้เป็นกุสตาฟเนลสันนะในที่นี้ ในส่วนแท็กติกฮะก็จะเปิดกับดักล้ำหน้านะ ถ้าไม่เปิดนี่เจ๊งเลยนะในสไตล์ quick counter แล้วก็ในเรื่องของเตะมุมก็จะมีแท็กติกนิดนึงนะ ผมก็จะใส่เซนเตอร์ มาให้อยู่ในเกมรุกที่ 2 แบบนี้นะ ผมจะเรียกเซนเตอร์ตัวที่โหม่งดีที่สุด นั่นคือเบนจามินปาวานแล้วกันนะ มาใส่ในตำแหน่งที่ 2 แบบนี้นะ มันก็เป็นสูตรเตะมุมใครสูตรเตะมุมมันนะ ก็ฝึกเอาแล้วกันนะใครถนัดแบบไหนก็ใช้แบบนั้นแล้วกัน ในส่วนแท็กติกฮะ ก็จะใช้การยืนไม่หลุดตำแหน่งนะ ใส่ในตำแหน่งของลูก้าโมดิตนั่นคือที่มันอยู่ตรงกลางนั่นแหละนะ คือ box to box ตัวกลาง จะใส่ยืนไม่หลุดตำแหน่ง แล้วก็ การบุกที่ 2 ก็จะใส่การยืนไม่หลุดตำแหน่งใส่เบนจามินปาวานะ เพื่ออะไรฮะเพราะว่าในสไตล์ quick counter นะเซนเตอร์ที่เป็นสไตล์บิวอัพมันจะขึ้นสูงนะ ดังนั้นผมก็ไม่อยากให้มันขึ้นสูงจนเกินไป ผมก็จะใส่แทน defense ไว้นั่นคือการยืนไม่หลุดตำแหน่งนะ ถ้าเราไม่ใส่เนี่ยมัน เลยครึ่งสนามเลยนะ ในส่วนลูก้าโมดริชก็เหมือนกันฮะ ถ้าเราไม่ใส่แท็กติกยืนไม่หลุดตำแหน่งมันก็จะขึ้นสูงหน่อย ดังนั้นเราควรต้องใส่นะเพื่อรักษาตำแหน่งไว้ประมาณนี้ก็จะให้ box to box นะสองตัวนั่นคือคามาเวนกาแล้วก็โอลิกัดบุกแทนนะ โอเคฮะตอนนี้เราก็มาอยู่ในโหมด PVP เรียบร้อยแล้วนะ ในส่วนแท็กติกฮะ ก็จะเน้นการสวนกลับริมเส้น แล้วก็จะตบ cut back แล้วเปิดโหม่งก็ได้นะ ในส่วนเกมรับผมก็จะใช้ match up ดักบอล โอเคฮะบอลตอนนี้อยู่ที่ กุสตาฟเนลสันคามาเวนกา ลูกาโมดิตเจอ pressing เร็วโดยคริเลียนเปเป้แล้วเป็นเกมโต้กลับฮะบอลอยู่ที่หลุยส์ดิอาร์ตฮะหลุยส์อาร์ตเลี้ยงขึ้นมาออกริมเส้นเจอเบนจามินปาวาตบเข้าในมา กอนเด้สไลด์ไว้ได้นะฮะกุนเด้ฮะ เกือบโดนฮะ เสียเป็นลูกเตะมุม เปิดมาลูกนี้ เกือบได้มง โอเคบอลอยู่ที่จานโนบักฮะ แหมเปิด ทิ้งขึ้นมาให้ เวเนซุสมงไม่ได้ฮะ บอลอยู่ที่เทโอเฮิร์นเดสนะส่งขึ้นหลังมาให้ที่โบกูตัว เปิดยาวมาลูกนี้ เก็บกินนะ และเป็นเกมโต้กลับกูดิโอกำลังดักบอลอยู่ แทงมาลูกนี้ด้วยสวย ยกมาลูกนี้เปิดมงไม่ได้ฮะบอลอยู่ที่ เอเบอร์โม ดึงจังหวะหนึ่งทีให้โอรินกาดลูกนี้ ยังไปไม่ได้ฮะ โอ้โหแบ็คฮะ จับบอลไม่อยู่ เป็นลูกตั้งเตะของทีโบกุตัว เตะมาลูกนี้ฮะเปิดยาวๆ บอลอยู่ที่ลูก้าโมดิช วินิซิอุสต่อส้นมาให้กูดิโอแทงมาลูกนี้วินิซิอุส ดึงจะไปหนึ่งทีแทงช่องให้กูดิโอตบ cut back ลูกนี้โอ้ยเข้ามือที่พบกูตัวฮะ ก็เกมลูกก็ประมาณนี้นะ ถ้าเราเปิดเข้าจุดนะมันก็จะตบ สกอร์ได้ง่ายเลยนะแต่ว่าการเปิด cut back มันก็จะยากหน่อยนะ โอเคบอลอยู่ที่เทโอเฮอร์นเดสออกมาที่ลูดิอาสดักบอลได้สวยบอลอยู่ที่เบนจามินปาวา ออกข้างมา ค่อยๆบิวอัพไปเอมเบอร์โมโอลินการ์ด เข้ากลางมาก่อนฮะลูก้าโมดริชตอนนี้บอลอยู่ที่คามาเวนกาฮะพยายามตั้งเกมอยู่ ตั้งเกมไปเรื่อยฮะยกมาลูกนี้ให้กูดิโออีกแล้วครับท่านตบยกมาลูกนี้ไม่เข้าฮะ เอมเบอร์โมหม่งไม่ถึง บอลอยู่ที่ลูก้าโมดริชเหมือนเดิมฮะนี่ฮะก็พยายามเน้นที่ริมเส้นนะถ้าริมเส้นถูกเจาะ หรือว่าเจาะไม่ได้ก็เข้ากลางเลยนะ นี่ฮะพยายามโลไปโลมา ออกข้างมาสวย อยู่ที่เอมเบอร์โมยกมาลูกนี้โอ้ยจับบอลลั่นนะ แม่แบ็คขวาคนนี้ยังไงฮะ หรืออย่างนี้เอาอเล็กซานเดอร์โนมาเล่นแทนดีกว่า บอลอยู่ที่คามาเวนกา ลูกาโมดริชฮะยัดเข้ากลางมากุสตาฟเนลสัน สวยบอลอยู่ที่กุนเด้โอ้โหยัดลูกนี้แทบร้องฮะ ส่งขึ้นหลังมาก่อนเลย เตะเปิดออกมาให้ กูดิโอฮะสบาย คามาเวนกาแทงลูกนี้ให้เวนิซุส ยังได้บอลอยู่ยกมาลูกนี้กุสตาฟเนลสันเข้าไม่ถึงฮะ แล้วก็หมดเวลาครึ่งแรกไปแบบจืดๆนะ โอเคฮะมาดูครึ่งที่2กันต่อ ก็จะพยายามเน้นที่ริมเส้นแล้วตบ cut back ให้ได้เยอะๆนะ มันก็จะเพิ่มโอกาสให้เราทำประตูได้ บอลอยู่ที่โอลินการ์ด ออกข้างมากุนเด้ ตรงกลางลูก้าโมดริชนะทำที่ 1-2 ไว้ออกข้างมาที่กูดิโอ จ่ายลูกนี้ให้คามาเวนกา แทงลูกนี้สวยให้กูดิโอแต่ไปสกิด ถูกขานิดนึงนะบอลเปลี่ยนทาง เก็บได้สวยฮะบอลอยู่ที่โอลินการ์ด ลูก้าโมดริชคามาเวนกา เวนิซูสยกออกข้างมายังไปไม่ได้ฮะค่อยๆโลไป บอลอยู่ที่ลูก้าโมดริช ออกข้างมาสวยกูดิโอ ตบ cut back ลูกนี้ ติดบล็อกก่อนฮะ กุสตาฟนิลสันยิงลูกนี้นะถ้าไม่ติดบล็อกนี่ได้ลุ้นประตูเลยนะเมื่อกี้ น่าเสียดายฮะ ได้เป็นลูกเตะมุม ลูกเตะมุมก็สูตรใครสูตรมันนะ แต่สูตรผมจะใช้แบบนี้นะ นี่ฮะ ดึงริมเส้นประมาณนี้ บัดลงซ้าย ปือกูสตาฟเนลสันเรียบร้อยลูกนี้ นี่ทีเด็ดผมฮะ ถ้ามีตัว target man หรือว่าเซนเตอร์ที่หม่งดีๆนะ เจอแบบนี้นะ เรียบร้อยหมดทุกคนฮะ โอเคฮะ เราก็ขึ้นนำมาแล้ว1-0จากกุสตาฟเนลสัน บอลอยู่ที่คามาเวงก้ายกมาลูกนี้ให้วินิซูส เวเนซูสเลี้ยงขึ้นมา ตบ cut back ลูกนี้แหมเข้ามือที่โบกุตัวฮะ เตะเปิดออกข้างมาให้หลุยส์ดิอาส
The attendance for this match was 61,052.
บอลอยู่ที่เอเบอร์โม ออกข้างมาสวยฮะ โอ้เอาอีกแล้วครับแบ็คคนนี้ อยากย่อยทิ้งเหลือเกินนะ แต่ไม่ได้นะ เอาไว้ทำ full team บาเยิร์นนะ โอเคครับบอลอยู่ที่ เปเรดี้ เฟรงกี้ดิยอง ดักบอลได้สวย อ้าว ดักบอลได้สวยฮะกูตาฟ บอลอยู่ที่ลูก้าโมดิช โอลิงกาด เอเมโมข้างมาฮะ รอบนี้ ตบ cut back มาให้วินิซิอุสยิงลูกนี้ติดเซฟที่โบกุตัว แหมถ้าเป็นกุสตาฟนะลูกนี้เรียบร้อยแล้วนะ ตบนะไหลนิ่งๆเข้าเสาสองเลยนะ แหมลูกนี้น่าเสียดายฮะ ได้ลูกเตะมุมฮะ ก็จะใช้สูตรเดิม นี่ แต่ว่าข้างนี้ใช้เป็นเอเบอร์โมเปิดนะ นี่มันก็จะโค้งประมาณนี้ เปิดมาลูกนี้แหมทุบออกมาได้ บอลอยู่ที่ลูก้าโมเดตนะ แต่ว่าน่าจะออกไปแล้ว ได้ไปลูกทุ่ม ทุ่มมามันอยู่ที่กูดิโอ กูดิโอยังไปไม่ได้ฮะ โอ้โห จ่ายติดลูกนี้ เสียไปลูกทุ่มเลยฮะ เล่นเสียของฮะลูกนี้
Substitution in progress.
ทุ่มมา ออกข้างมาให้ลูดิอาส ดักบอลได้สวย บอลอยู่ที่ ราฟินยา ลูกาโมดิชไปไม่ได้ฮะ พยายามขึ้นไปเรื่อย ค่อยๆเซตขึ้นมา ราฟินยาออกข้างมา อยู่ที่ราฟินยา ส่งขึ้นมาให้โอลิงกาส เห็นลูกนี้แทงออกข้างมาให้กูดิโอ ขอเปิดหน่อยไม่ได้ฮะ บอลที่ลูก้าโมดิช โอลิงกาด พยายามทำที่ 1-2 ลาฟินยาแทงลูกนี้ ตบ cut back มาติดบล็อกแฟรงกี้ดิยอง และบอลเป็นบอลโต้กลับบอลที่ลูดิอาส แทงมาลูกนี้จะให้ คิริยันเปเป้ไม่ได้นะ ไม่ใช่เอเมเป้นะ หัวทองแบบนั้นใครนะ แหมชื่อตัวเล็กเหลือเกิน บอลอยู่ที่โอลินการ์ด แต่มาคามาเวนกาสับลูกนี้ได้ลุ้นนะ ติดเซฟที่โบกุตัว แล้วบอลอยู่ที่เวนิซูสตบคืนมาให้ กูดิโอ กูดิโอไปไม่ได้ฮะวนไปวนมา ยังไงให้ลูกนี้
Substitutions taking place.
ยังได้เป็นลูกทุ่มฮะ เปลี่ยนกูสตาฟเนลสันออกแล้วเปลี่ยนฮัสเซนลงมานะกองหน้าอิรักนี่
Four added minutes has been indicated.
บอลอยู่ที่ กามาเวนกาโอนิการออกข้างมาให้ บาโกลี่ บาโคล่าแหมลูกนี้อ้าวได้ฟรีคิกฮะ โอเคฮะเราก็จะได้เป็นฟรีคิกนะ แต่ว่าลูกแบบนี้มันจะลุ้นยิงไม่ได้นะต้องลุ้นเปิดเอานะ ดังนั้นนะผมก็จะมีแผนอยู่ก็มีแท็กติกอยู่โอเคปรับมุมมองฮะ จะโยนมาที่เสาสองไกลๆเลยฮะเห็นกองหน้าเป้าไหมฮะ target man ฮุสเซนนะฮัสเซนนะ นี่ฮะยกประมาณนี้ให้ฮัสเซนมงเข้าเรียบร้อยฮะ นี่อันนี้คือประโยชน์ของกองหน้า target man เลยนะ ถ้าใครเล่นสไตล์นี้นะลูกโหม่งเนี่ยต้องเปิดให้ target man อย่างเดียวเลยนะก็โหม่งเข้าไปนะสำหรับฮัสเซน โอเคฮะเราขึ้นนำมาแล้วฮะ2-0
Number 20.
นี่ ก็ทดเวลา4ทีก็ไม่น่ามีปัญหาแล้วนะ นี่ฮะก็ไปเรื่อย แล้วก็เรียบร้อยฮะทีมเราก็ชนะไปได้นะ2-0โอเคฮะก็เป็นไงกันบ้างนะสำหรับแผนสไตล์ Quick Counter นะโค้ชฮันซี่ฟลิกที่มาด้วยระบบ 4-3-3 นะก็จะเล่นประมาณนี้นะเล่นเน้นออกริมเส้นนะก็จะตบ cut back ก็ได้เปิดหม่งก็ได้แล้วก็จะมีกองกลาง box to box 3ตัวที่ดักบอลได้ดีอยู่แล้วนะก็ลองไปปรับใช้กันดูนะลองเล่นไปแล้วก็ฝึกไปนะเผื่อจะขึ้นดีหนึ่งกับเขาบ้างก็เอาละนะใครที่ดูคลิปนี้จบแล้วนะก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ